ค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการใช้ คำสั่ง Geoprocessing นะคะ ที่จะมีคำสั่ง Clip Batch Clip Union แล้วก็ Intersect ค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราเปิดโปรแกรม ArcMap ขึ้นมาก่อนนะคะ ค่ะปิดหน้าจอนี้ลงไปนะคะ เราให้เราทำการ Connect Folder ค่ะ เปิดเข้างานที่เราเซฟไว้นะคะ เมื่อเราทำการ connect ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานำข้อชั้นข้อมูลนะคะ ลากลงใน Display Area ค่ะ ในชั้นข้อมูลนี้เราก็จะมีข้อมูลแบบเส้นนะคะ ข้อมูลจุดค่ะ แล้วก็ข้อมูล polygon นะคะ เมื่อเราจะทำการใส่ เส้นขอบเขตจังหวัดนะคะ ให้เราไปที่ Boundary ค่ะ เลือกชลบุรีโปรนะคะ ก็จะได้อันนี้นะคะ จากนั้นเราจะเริ่มต้นการคลิปกันนะคะ ซึ่งการคลิปคือการตัดชั้นข้อมูลค่ะ ให้เราไปที่คำสั่ง Geoprocessing นะคะ เลือกที่ Clip ค่ะ ค่ะ ในช่อง Input Feature นะคะ ให้เราลากชั้นข้อมูลค่ะ ในที่นี้เราจะเลือก Point กันนะคะ ลากไปใส่ใน Input Feature ค่ะ ส่วน Clip Feature นะคะ ให้เราเลือกชลบุรีโปรนะคะ ลากลงไปนะคะ ค่ะ เราไปที่ไอคอนรูปโฟลเดอร์นะคะ ให้คลิกเข้าไปค่ะ แล้วตั้งชื่อนะคะ ในที่นี้ point เราทำการคลิป เราก็จะพิมพ์ว่า point clip ค่ะ แล้วก็โอเคค่ะ ค่ะ รอเพื่อประมวลผลสักครู่หนึ่งนะคะ ค่ะเมื่อเวลาทำการคลิปนะคะ มันจะมีตัวคำว่าคลิปเลื่อนอยู่ตรงข้างล่างหน้าจอนะคะ ค่ะ เมื่อทำการคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีสัญลักษณ์ช่องสีฟ้านะคะ เพื่อเป็นการแสดงว่าเราได้ทำการคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ แล้วยังมันมีชั้นข้อมูลที่เรายังไม่ได้ทำการคลิปนะคะ ในปกติแล้ว เขาจะทำการคลิปทีละชั้นข้อมูลนะคะ แต่เพื่อ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะทำการคลิปทีละหลายชั้นข้อมูลค่ะ ที่เรียกว่า Batch Clip นะคะ ก็เริ่มจากที่ไป Arc Toolbox นะคะ จากนั้น ให้เลือกที่ Analysis Tool นะคะ เลือก Extract ค่ะ แล้วคลิกขวาที่ Clip นะคะ เลือก Batch ค่ะ ค่ะ ในช่อง Input Feature นะคะ ให้เราลากข้อมูลที่ยังไม่ทำการ Clip นะคะ ลากลงไปนะคะ ส่วน Clip Feature นะคะ ให้เราลากชลบุรีโปค่ะ ค่ะ แล้วลากไปทางขวามือนะคะ จะเห็นช่อง Output Feature Class ค่ะ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ ไปที่ไอคอนรูปโฟลเดอร์ค่ะ เราให้ตั้งชื่อว่า Line Clip ค่ะ กด Save ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ ชั้นข้อมูลของเรานะคะ ยังไม่หมดนะคะ ให้เราทำการ add row ค่ะ เครื่องหมายบวกนะคะ เราก็จะเห็นการเพิ่มของตารางขึ้นมานะคะ ให้เราลาก polygon ค่ะ ไปใน input feature ค่ะ ค่ะ ส่วน Clip Feature นะคะ ให้เราลากชลบุรีโปรเช่นเดิมนะคะ ค่ะ และอีกเช่นเดียวกันค่ะ output feature class นะคะ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อว่า polygon clip ค่ะ กด save ค่ะ ค่ะ เมื่อเรานำชั้นข้อมูลลงในคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดโอเคได้เลยค่ะ รอเครื่องประมวลผลสักครู่นึงนะคะเช่นเดิมนะคะ เมื่อทำการคลิกเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะมีตารางสีฟ้าเพื่อแสดงการคลิกค่ะ ค่ะ แล้วก็ต่อไปการคลิกของเราก็เสร็จเรียบร้อยให้เราปิดหน้าจอ ArcToolbox ได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเริ่มต้นการ Union ข้อมูลค่ะ โดยที่เรานะคะ การ Union ข้อมูลก็คือการทับซ้อนกันของข้อมูลค่ะ จากหลายแหล่งนะคะ โดยการซ้อนทับนะคะ จะต้องยังไม่ได้ผ่านการเมิร์จของข้อมูลมาก่อนนะคะ ค่ะ ดังนั้นเราคงต้องลบข้อมูลตรงที่เป็นชั้นข้อมูลตรง layer ออกให้หมดก่อนนะคะ เหลือเอาไว้แค่ชลบุรีโปรค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานำข้อมูลที่จะต้องการ Union นะคะ ลากลงใน Display Area นะคะ ในที่นี้ก็คือ Polygon หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ให้เราลากลงมานะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็ไปที่คำสั่ง Geoprocessing ค่ะ ให้เลือกที่ Union นะคะ ค่ะ เราก็จะเห็นช่อง Feature นะคะ ให้เราลากข้อมูลลงใน Feature ค่ะ จากนั้นไปที่ Add Column Folder นะคะ ทำการตั้งชื่อนะคะ ในที่นี้เราจะต้องการ Union ก็ให้พิมพ์ว่า Polygon Union ค่ะ กด Save ค่ะ ค่ะ ก็กดโอเคได้เลยนะคะ ค่ะ รอประมวลผลสักครู่หนึ่งนะคะ ค่ะ เมื่อทำการ Union เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เช่นเดียวกันค่ะ กับการ Clip ก็จะแสดงสัญลักษณ์ช่องสีฟ้าขึ้นมาด้านขวามือนะคะ ด้านล่างสุดค่ะ ค่ะ เราก็ได้ทำการ Union ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็นการ Intersect ข้อมูลนะคะ การ Intersect ข้อมูลก็เช่นเดิมนะคะ เข้าไปที่คำสั่ง Geoprocessing ค่ะ เลือก Intersect ค่ะ ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ห้องช่อง Feature นะคะ ให้เราลากข้อมูลที่เรา Union เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงในช่อง Feature ค่ะ จากนั้นก็ลากชลบุรีโปรค่ะ แล้วก็ไปที่คำสั่ง Folder นะคะ แล้วก็ให้ทำการตั้งชื่อว่า Polygon Intersect ค่ะ กด Save ค่ะ กดโอเคค่ะ ก็เช่นเดิมค่ะ รอเครื่องประมวลผลนะคะ ค่ะ เมื่อประมวลผลเสร็จแล้วนะคะ ก็เช่นเดิมอย่าง Clip แล้วก็ Union นะคะ Intersect ก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะแสดงสัญลักษณ์ Intersect ขึ้นมานะคะ เราก็ได้ทำการ Intersect เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ เมื่อเราอยากดูชั้นข้อมูลให้ชัดเจนขึ้นนะคะ ให้เราติ๊กถูกในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ออกค่ะ ให้เหลือแค่ Polygon Intersect ค่ะ ค่ะ เราก็จะเห็นชั้นข้อมูลที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ค่ะ วันนี้กลุ่มของเราก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ